คุณเชื่อหรือไม่ว่าจากโคสองตัวจะทำเงินล้านได้
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อ
เพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำเองเนี่ย เราก็การันตีตัวเองไม่ได้
วันนี้จะพาคุณไปพบกับพื้นที่ต้นแบบกับโคนำร่อง ที่สามารถสร้างรายได้ระยะยาวและยั่งยืน เป็นการสร้างอาชีพกับโคเงินล้าน
มันสามารถเป็นไปได้เลยค่ะ เงินล้านอยู่แค่เอื้อมเองค่ะ
มีคณะท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับได้ผลักดันในเรื่องของโครงการนี้นะครับแล้วก็ทางผู้ใหญ่ได้รับเรื่องมานะครับของกทบนะก็มามาพูดให้กับลูกบ้านของเรานะครับรวมทั้งตัวเราด้วยนะได้รับรู้กับกับเกี่ยวกับกทบก็เลยเชิญชวนให้เข้าร่วมโครงการกันครับ
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเขาก็จะมีทุนให้เราเนี่ยห้าหมื่นบาท โดยที่เขาจะมีวัวมาให้เรานะคะ คนละสองตัว ซึ่งมัน เป็นความโชคดีของเรานะคะ ที่ได้ แม่แม่วัวติดท้องมานะคะ วัวสาวติดท้องมา พอมาได้อยู่กับเราได้หกเดือนเนี่ย วัวก็คลอดลูก เราได้แม่ได้วัวตัวเพศเมียนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแม่วัวตัวเนี้ยอายุหนึ่งปีหกเดือนกำลังจะติดสัดนะคะ ส่วนวัวตัวที่สองเนี่ยก็เป็นวัวสาวเช่นกัน พอมาแล้วเนี่ยวัวก็ติดสัดเลยนะคะ ดิฉันก็ ผสมเทียม ซึ่งตอนนี้คลอดลูกออกมาแล้วนะคะ ได้เพศผู้ ตอนนี้อายุได้ประมาณแปดเดือนแล้วค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอาชีพที่ที่สามารถทำให้เราเนี่ยมีทุนด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็สามารถหาเงินเนี่ยใช้หนี้กองทุน ห้าหมื่น เนี่ยได้ไม่ยากนะคะ ในระยะเวลา ห้า ปีก็คือ สอง ปีเนี่ยปลอดดอก ส่วนปีที่ สาม สี่ ห้า เนี่ยก็จะคิดเป็นดอกเบี้ยไปนะคะ แต่ถ้าเราสามารถขายวัวได้ก่อน ปิดได้ก่อนเนี่ยที่เหลือก็จะเป็นวัวของเราทั้งหมด แล้วทำให้เราเนี่ยมีอาชีพและก็มีรายได้ค่ะ
แล้วโคเลี้ยงยากไหม
ก็เลี้ยงแบบตามธรรมชาติอ่ะ มีหญ้าก็ไปผูก มีที่กว้างตรงไงก็ไปผูกไปมัด แล้วถึงเวลาก็เอากลับ มากินน้ำกินท่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เพิ่งเลี้ยงได้ปีกว่าๆมันก็ดูดีอะมันออกลูกแล้ว ทั้งหมดก็ มีแม่พันธุ์สองแม่แล้วก็ลูก แม่ละตัว
เคล็ดลับในการดูแลนี่คือ เราต้องใส่ใจคอยดูแลว่าวัวเนี่ยจะเป็นสัตว์ ตอนไหนเพราะวัวแต่ละตัวเนี่ยเป็นสัตว์ไม่เหมือนกันครับบางตัวอาจจะเป็นสัตว์เงียบบางตัวอาจจะเป็นสัตว์ที่แบบร้องหาตัวผู้เงี้ยครับบางตัวก็ไล่ปีนครับผมเราต้องสังเกตครับถ้าเราจับสัตว์ตรงนี้ได้นะหนึ่งปีเราได้หนึ่งตัวทันทีครับผมข้อดีของการเลี้ยงวัวนะครับ มันสามารถทำให้ ให้ผมสร้างทุนสร้างรายได้แต่ไม่ได้เบียดเวลาของการทำมาหากินของเราทั่วไปได้ครับผมผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมมีงานทั่วไปผมไปทำได้เพราะหลังจากที่เราทำงานตอนเช้าแล้วเนี่ยเรื่องของวัวเนี่ยเราก็ไปทำงานส่วนนี้ได้ครับผมส่วนงานร้องเพลงก็จะเป็นงานกลางคืนผิดที่ฉันได้เจอไม้งาม ยามที่ควานของฉันบินลง ไม่อาจฝันไม้งามให้ลง มาเป็นของฉัน ก็ดีครับผมเพราะว่าทำตรงนี้ไปควบคู่ด้วยกันครับ
อ่าตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราได้วัวเพศผู้แล้วหนึ่งตัว และก็ได้เพศเมียแล้วหนึ่งตัว ซึ่งเพศผู้เนี่ยอ่ามันมีราคา ส่วนวัวเพศเมียเนี่ยทำให้เรามีแม่พันธุ์เพิ่มขึ้น ทำให้เราเนี่ยอ่าสามารถขยายและก็เพิ่มผลผลิตได้ในปีๆต่อต่อไปอะค่ะ ในอนาคตเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยสร้างเป็นเงินล้านได้
พอลองปฏิบัติดูแล้วแล้วเราได้เลี้ยง ผมว่าความเป็นไปได้มันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เป้าหมายต่อไปในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้หนี้กองทุนแล้วนะคะ เราก็อยากจะซื้อแม่พันธุ์เพิ่ม เพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตขึ้น แล้วเราก็จะได้สร้างรายได้ให้กับลูกของเรา คือสร้างให้เขาได้มีอาชีพติดตัวไปอย่างเงี้ยค่ะ
โคเป็นสัตว์เลี้ยงง่ายไม่จำกัดฤดู และสามารถออกลูกออกหลานให้เกษตรกร สามารถขายลูกโค เพื่อทำเงินได้ตลอดเป็นสิบปี สร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากชุมชน นี่แหละเส้นทางสร้างรายได้ โคเงินล้าน โคเลี้ยงง่าย เลี้ยงได้หายจน